ครับสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้พ่อก็ พามาพบกับบุคคลสำคัญอีกบุคคลหนึ่งของสื่อมวลชนคาทอลิกแห่งประเทศไทยเลยนะครับ พี่น้อง อ่านอุดมสารใช่ไหมแล้วก็ติดตามอุดมสารเป็นประจำนะ บุคคลที่นั่งอยู่ข้างๆพ่อเนี่ยนะครับ ก็จะว่าเป็น ผู้ปิดทองหลังพระหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ว่า เป็นบุคคลสำคัญที่คอยจัดการคอยบริหารคอยทำให้อุดมสารเนี่ยออกมาเป็นรูปเป็นเล่มโดยมีข้อมูลจากที่ต่างๆมาแล้วก็นำมา จะว่ายำก็ได้มายำจนกระทั่งมันออกมา ทั้งแบบเล่มทั้งแบบประจำสัปดาห์อันนี้ก็สิ่งสำคัญ เดี๋ยวจะให้เขาแนะนำตัวเองดีกว่านะครับเอาสวัสดีครับขอชื่อแล้วก็
สวัสดีค่ะ
ชื่อพ่อแม่ไม่ต้องนะ
ชื่อหมูค่ะ วัชรีกิจสวัสดิ์ ทำงานเป็นบรรณาธิการอุดมสารเป็นหัวหน้ากองบรรณาธิการนะคะ ทำมาก็ปัจจุบันก็นานแล้วค่ะ
กี่ปี
25 ปีค่ะ
25 ปีโอ้โหนี่ฉลองมายังฉลอง 25ยัง
ดูแก่ ฉลองหรือยัง
ปีนี้ปีที่25เลยป่ะ
ปีนี้ที่ 26 แล้วค่ะ
26แล้วพี่น้อง
ค่ะ
ไม่ใช่ธรรมดานะ26 ปีที่เราเห็นความก้าวหน้าของอุดมสารและเป็นสื่อคาทอลิกฉบับเดียวที่ยังดำรงคงอยู่แล้วก็มีรูปภาพมีเนื้อหาสาระต่างๆเนี่ย เป็นเขาที่ทำนะครับชื่อเล่นชื่อหมู
ใช่ค่ะ
ชื่อแต่แรกแล้วไหม
ชื่อแต่แรกเกิดเลยค่ะ แต่หนูอายุยังไม่เยอะนะคะ เรียนจบมาหนูก็มาทำงานที่นี่เลย
ไม่ได้ถามว่าอายุเยอะหรือไม่เยอะมากเธอยังไม่แก่หรอกเธอยังไม่แก่
หนูไม่ได้แก่เดี๋ยว แก่เท่าอุดมสาร
อ่ะ
ชื่อหมูค่ะ เกิดมาก็ชื่อหมูเลย เพราะว่าที่บ้าน
เลี้ยงหมู
มีอาชีพเลี้ยงหมูใช่ค่ะเป็นคนสัมพรานใช่ค่ะ
เลี้ยงหมูใช่ไหม นึกไม่ใช่นึกว่าเขาตั้งชื่อตามรูปลักษณ์ <laughs> ครับไม่ได้พูดเล่นพูดเล่น
ค่ะ
อ่ะ คราวนี้อยากถามอันหนึ่งว่า ทำงานอยู่เนี่ยให้กับบรรดาพี่น้องที่เป็นคาทอลิกเนี่ยได้ดูอุดมสารได้ดูอะไรเยอะแยะเนี่ย มีความภาพรวมก่อนมีความรู้สึกยังไงบ้างเหตุใดถึงสนใจมาทำงานตรงนี้
จริงๆอ่ะคือตั้งแต่เล็กหนูเรียนอยู่ที่โรงเรียนนบุญเปโตรสัมพราน ก็มีอุดมสารเล่มเนี้ยที่เห็นอยู่ทุกวันเนี้ยอยู่ตลอดเวลาแล้วที่บ้านก็เป็นสมาชิก
สมาชิก
อุดมสารตรงนี้ด้วยแล้วที่วัดอ่ะก็จะมีคุณครูเขาจะเขียนไว้ว่าอันนี้เป็นของใครบ้านไหนบ้านไหนแล้วก็ให้เราอ่ะเอากลับมาให้ที่บ้านด้วย
อืม อืม
แล้วก็จะมีอันนึงคือแม่พายุใหม่
อืม
ซึ่ง
พ่อเลย
เราก็ตกใจว่าอ้าวเฮ้ยทำไมเราต้องถืออันนี้กลับไปทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ก็ระหว่างที่เราถือไปเราก็เปิดอ่านเปิดดูข้างในว่ามีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างเสร็จแล้วก็โอ้มีอะไรหลากหลายเยอะแยะก็เปิดเข้าไปหาคนทำคนดูว่า
อืม เออ
มีใครเป็นคนทำแล้วสักวันหนึ่งเราจะมีภาพเราไปอยู่ตรงนั้นเราจะทำยังไงทำได้ไหม
เออ เออ เออ
ก็นั่งอ่านนั่งดูไปเรื่อยๆจนเรียนเข้ามาเรียนกรุงเทพเรียนที่ซันครูดคอนแวนต์
เออ
ก็จะเรียนคำสอนกับพวกคุณพ่อเขาก็
เออ
อุดมสารอีกเหมือนเดิมเอามาให้เราก็บอกว่าให้นั่งอ่านแล้วก็หา สมณสารในนี้หาข้อมูลหาอะไรเพื่อจะตอบคำถามที่คุณพ่อเขาสอนเรียน
เออจะสอนคำสอน
เราก็เลยจำเป็นต้องอ่านอุดมสารตลอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็โอ้โหแต่ละวันแต่ละวันทำไมเราต้องอ่านอุดมสารทุกเช้าเลยตอนไปเรียน
อืม อืม เออ เออ
แล้วก็มีหนังสืออื่นๆที่คุณพ่อให้อ่านแต่ส่วนใหญ่จะเป็นอุดมสารที่คุณพ่อเอามาสอน
เออ
นั่นแหละค่ะก็มันก็ปลูกฝังเรามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันหนึ่ง ก็เรียนใกล้จะจบแล้วล่ะคุณพ่อปิยาเป็นเจ้าวัดคุณพ่อก็ถามว่า
เออ เออ ที่ไหน
ที่วัดบุญเปโตรสัมพรานอีกคุณพ่อก็ถามว่าเรียนจบแล้วจะไปทำงานอะไร
สัมภารเออ เออ
ก็บอกว่ายังไม่ได้คิดเลยพ่อบอกว่าไปหาประสบการณ์ก่อน
เรียนอะไรเรียนอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นเรียนอยู่นิเทศเนี่ยแหละค่ะ
นิเทศที่
ที่
มหาลัย
ค่ะคุณพ่อก็ถามว่าเรียนจบแล้วจะไปทำอะไรบอกยังไม่ทราบพ่อบอกว่างั้นก็ ไป หาประสบการณ์ก่อนไปที่บางรักนะเดี๋ยวพ่อจะ
อืม อืม
ไปฝากให้
เออ
ไปทำอุดมสารก่อนแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาประสบการณ์เรียนต่อว่าเราจะไปเรียนปริญญาโทเรียนอะไรอย่างเงี้ยทีนี้หนูก็อยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนลืมไปหมดทุกอย่างเลยค่ะมาทำงานวันแรกก็
เออ เออ ลืมเลย
คุณพ่อก็ให้ไปทำข่าวทำตอนนั้นเป็นคุณพ่อวรยุทธ์ค่ะ
<laughs> พ่ออะไรตอนนั้น พ่อวรยุทธ์
ค่ะก็ให้ไปทำข่าวทำอะไรให้ลุยเลยตอนนั้นก็คือแบบ
เออ
เรายังไม่ถนัดตรงนั้นเลยว่าเรามาถึงเพราะว่าเราเรียนเราก็อยู่ประจำอยู่ตรงนู้นตรงนี้คุณพ่อคุณแม่เราก็ดูแลเราไม่เคยที่จะลุยไม่เคยที่จะอะไรพ่อก็บอกว่าให้นั่งมอเตอร์ไซค์มั่งให้นั่งไอ้นู่นนี่มั่งแล้วก็ไปทำลุยไปตรงนู้นตรงนี้หนูก็พยายามลงบ้างอะไรบ้าง
ลงสนามเลย อืม อืม เออ
แล้วก็ ทำมาเรื่อยๆ
เออแล้วเป็นไงเหนื่อยไหมตอนนั้นเหนื่อยไหม
ค่ะ ตอนนั้นไม่เหนื่อยค่ะสนุกค่ะ
ชอบ ชอบใช่ไหมเป็นสมันดีอืม
ใช่ค่ะ ใช่ นั่นแหละตอนนั้นก็ได้ออกไปตรงนู้นตรงนี้ไปแต่ละวัดแต่ละที่ทุกคนก็ต้อนรับคุณพ่อก็ใจดีซิสเตอร์ใจดี
เออ เออ เออให้ขนมกินบ้างอะไรเลี้ยงข้าวเลี้ยงนะอืม
ไปโรงเรียนไปแล้วได้ค่ะ ไม่ต้องใช้เงินตัวเองเลย
เออดีดีแล้วเก็บเงินได้เยอะยังไม่ใช้ตัวเองเนี่ยเรามาแบ่งกัน
ไปทุกที่ได้กินข้าวได้ขนมได้อะไร เราก็ <laughs> แล้วเวลาทำงานทำได้ประมาณ7
<laughs> เออ
ปีแรก
เออ
คุณพ่อตอนนั้นพระคุณเจ้ายอดเป็นประธานสื่อ
เออ
แล้วก็พระคุณเจ้าก็มีเพื่อนกับคุณพ่อที่เป็นผู้อำนวยการยูแคน
เออ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็บอกว่าให้ลองเขียนชิงทุนไปเรียน
เออไปเรียนต่อ
ใช่ค่ะก็ลองเขียนดูก็มีคุณพ่อไปของเยอรมันนะคะชิงทุนของเยอรมันก็ไม่มีตอนนั้นคุณพ่อคมกิจเขาก็
อืมอืม ก็อยู่
อยู่ตรงนี้เขาก็เคยไปเรียนเยอรมันมาแล้วก็จะมีคุณพ่ออนุสรณ์มีอะไรเงี้ย
มาช่วยกันแนะนำ
พ่อเขาก็ แนะนำว่าเออถ้าให้เขียนสไตล์แบบนี้แบบนี้สิจะน่าสนใจ
อืม
สิ่งไหนที่เราทำแล้วเราประทับใจสิ่งไหนที่เรา
เออ
ทำแล้วมันโดนใจเรามาก
เออเออเออ
หนูก็เลยบอกงั้นโอเคงั้นหนูจะลองดู
เออ
นั่นแหละค่ะแล้วหนูก็ได้
สำเร็จไป
สำเร็จค่ะ
เรียนกี่ปี
สามเดือนค่ะ
สามเดือนไปเข้าคอร์ส3 เดือน
ใช่ค่ะเกี่ยวกับเรื่องนักข่าวเรื่องอะไรเงี้ย
ได้ ได้อะไรมาเยอะไหม
ก็ได้มาเยอะค่ะกับ
ก็คือที่ยูแคนเนี่ยเขาก็เป็นข่าวสำหรับคาทอลิกนี่ใช่ไหมมันโดยตรงเลยอืม
ใช่คาทอลิกในเอเชียใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็มี คนของเขาทีมงานเขาคนหนึ่งที่ไปปีก่อนหน้าหนู
อืมอืม
เสร็จแล้วปีถัดมาก็เป็นหนูเขาให้ไปปีละคน
เออเออเออ
มีทั้งหมด12คน
เออ
12ประเทศมีเอเชียกับแอฟริกาอย่างละ6ชาย 6หญิง6อะค่ะก็ไปใช้ประสบการณ์ด้วยกันที่เบอร์ลิน
เออเออ เออไปอยู่เบอร์ลินมาแล้ว
นั่นแหละค่ะ ใช่ค่ะ
เออโอเคคราวนี้ทำงานมาเนี่ยก็นานละ26
ก็ไปเรียนภาษาอังกฤษ
ปีแล้วอะไรแล้วก็ถือว่า ทำด้วยใจแล้วเวลาเนี้ยนะใช่ไหมก็ชอบแล้วชอบไหมตอบตรงๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจ
ค่ะ
ชอบไหม
ก็ชอบอะค่ะ
ชอบทำแล้วมันมีความสุขดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอองานไอ้พวกเนี้ยงานสื่อเนี่ยงาน สารอุดมสารเนี่ยมันเป็นงานที่เรานิ่งไม่ได้นะเพราะว่ามันเวลามันเข้ามาตลอดหมายความว่ามันจี้มาตลอดเหมือนกับเวลาที่เธอเคยดูไอ้
ใช่
โรงงานที่เขาไปไก่ซีพีไหมที่เขาแขวนแล้วก็มาถ้าใครตัดขาตัดปีกตัดอะไรใช่ไหมมันหยุดไม่ได้ไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะมันหมุนมาถึงเราเราต้องตัดมันต้องตัดอันนี้เหมือนกันเวลามันจี้อาทิตย์นี้หมดแล้วอาทิตย์หน้าต้องมาอาทิตย์หน้าต้องมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ต้องแข่งกับเวลาอาทิตย์นี้จบเสร็จก็ต้องทำของอาทิตย์ต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆ
เออ ต้องเตรียมไว้แล้วเออเออ เออ
เวลาจะมีค่ามากสำหรับพวกเราที่ทำงานตรงนี้
ใช่ใช่ เออ
ใช่ค่ะ
ปกติอุดมสารเนี่ยทำล่วงหน้าไว้กี่สัปดาห์หมายความว่าเรื่องที่เป็นรูทีนเรื่องเนี่ย
เราทำ ใช่ จะทำล่วงหน้า2สัปดาห์เผื่อไว้สำหรับผู้อ่านอุดมสารที่อยู่ต่างจังหวัดแต่ปัจจุบันมันมีออนไลน์คนที่อยู่ในกรุงเทพที่มีออนไลน์ทั้งหลายที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะได้รับเร็วมากจนเขาตกใจว่าอ้าวทำไมอุดมสารออกมาแล้วแต่จริงๆที่เราทำล่วงหน้าเราเผื่อคนที่อยู่ต่างจังหวัดเพราะว่าเขาได้รับปุ๊บมันจะเป็นตรงกับวันนั้นที่เขาได้
เออ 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 เออเออ เออ เป็นวันที่เขาได้
ใช่ถ้าเกิดเขาได้หลังจากนั้นไปเขาจะรู้สึกว่าเขาได้อุดมสารช้า
เออมันเป็นธรรมดาของสาร
ใช่ค่ะเราก็เลยทำไว้ล่วงหน้าใช่ค่ะทุกคนก็เลยแบบจะตกใจบางทีบอกว่าอ้าวข่าวเราเก่าจริงๆมันไม่เก่านะครับเราได้มาปุ๊บเราทำไว้แล้วแต่ไปถึงเขาเนี่ยมันจะช้าใช่ค่ะ
หนังสือทั่วๆไปที่จะเป็นอย่างนี้ มัน <laughs> เออเออ มันช้าเออ แล้วก็ที่ปกติพูดถึงสื่อออนไลน์สื่อออนไลน์ก็เยอะแล้วอุดมสารออนไลน์มันก็มีแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้เวลาที่สื่อออนไลน์มันขึ้นมาเนี่ย ยอดอุดมสารมันลดลงมา
ก็ลดลงค่ะเพราะว่าเขาจะอ่านในออนไลน์มันจะเร็ว
อืม
ได้เร็วได้ไวค่ะแป๊บเดียวเขาอ่านได้แล้วแต่ก็ยังมีคนที่อ่านเป็นกระดาษอยู่เพราะว่าเขาก็ยังถนัดในเรื่องนั้นเพราะว่า
แต่ความจริงนะพี่น้อง
ค่ะ
ไอ้สื่อเนี่ยสื่อออนไลน์กับสื่อกระดาษเนี่ยนะ paper กับออนไลน์เนี่ย มันต่างกันธรรมชาติมันต่างกันมันไม่เหมือนกันนะออนไลน์มันก็คือออนไลน์ก็โอเคเปิดอ่านอะไรไปอะไรต่างแต่ว่าไอ้สื่อที่เป็นกระดาษมันก็มีเสน่ห์ของมันมันก็มีคุณค่ามีความหมายของมันเพราะฉะนั้นอย่าไปทิ้งนะครับอันนี้สื่ออุดมสารเนี่ยเพราะเราไอ้สื่ออุดมสารเนี่ยนะพี่น้องตามบ้านเนี่ยพี่น้องมีอุดมสารนะพี่น้องวางไว้ห้องรับแขกเนี่ยที่โต๊ะรับแขกเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องมีคนอ่านแต่ออนไลน์พี่น้องมันเปิดไม่ได้คนมาเขาเปิดไม่ได้เราละวางไว้ที่โต๊ะรับแขก แล้วก็เดี๋ยวใครมาพี่น้องเป็นต่างความเชื่อต่างใครเขาก็เห็นหนังสืออะไรเขาต้องอ่านเขาว่างอ่ะเขารอที่จะอะไรเนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญและคนที่มีออฟฟิศอีกนะครับมีออฟฟิศหรือว่า บริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยเอาอุดมสารนะไปวางไว้ที่โต๊ะรับแขกเนี่ยพี่น้องที่เป็นคริสตชนเนี่ยนะมันเป็นวิธีประกาศ พระวาจาได้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอย่าไปบอกว่าแม้แล้วอ่านออนไลน์แล้วไม่รับอุดมสารอุดมสารยังจำเป็นนะและมีคุณค่าถ้าเราไปใช้ อย่างที่พ่อบอกเนี่ยนะครับนะนี่สิ่งสำคัญนะครับอ่ะอันนี้ถามต่อแล้วก็เวลานี้ อุดมสารเนี่ยยอดมันลดลง paper
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ยอดเหลือเท่าไหร่ มีประมาณเท่าไหร่
น่าจะประมาณ5,000สำหรับรายสัปดาห์
รายสัปดาห์ 5,000 เมื่อก่อนนี่มัน 10,000
ใช่ค่ะเมื่อก่อน11,000แล้วรายเดือนก็ประมาณเอ้ยรายสัปดาห์ห้ารายเดือน5,000รายสัปดาห์7,000ค่ะมันลดลงมาแบบเนี้ยใช่ค่ะ
ครับพี่น้องเห็นไหมมันลดมาครึ่งหนึ่งเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เสนอพวกเราเลยนะครับไปช่วยกันกระจายความคิด คือเราซื้อไปไม่ใช่ว่าเราอ่านเฉพาะเราไม่ใช่ ไอ้อุดมสารเนี่ยสื่อคาทอลิกฉบับเดียวเนี่ยนะเราต้องเอาไว้เผื่อคนอื่นเป็นการประกาศด้วยมันก็ไม่กี่ตังค์เนี่ยสมาชิกรายปี
400 บาทค่ะ
ปีละ400 บาทครับปีละ400
ใช่ค่ะ
บาทกี่ฉบับอ่ะ
ฉบับเดียวค่ะรายเดือนก็400รายสัปดาห์ก็400ถ้ารับสองอย่างก็800บาท
400 800 บาท
ค่ะ
รายเดือนก็คือ12 เล่ม
ใช่ค่ะ
รายแล้วก็
รายสัปดาห์ 52
52 เล่ม
ค่ะ
400 บาทปีหนึ่ง400 บาท800 บาทเองพี่น้อง เอาเป็นของขวัญนะของขวัญปีใหม่ให้บ้านนู้นบ้านนี้ไป แล้วเนี่ยเป็นการช่วยกันประกาศนะเขาอ่านรู้จักข่าวพระศาสนจักรที่พ่อบอกอะวางไว้ที่โต๊ะรับแขกวางไว้ที่ห้องนั่งเล่น วางไว้ในห้องสมุดวางที่ไหนก็ได้นะที่โรงเรียนเนี่ยนะ มันเป็นโอกาสใช่ไหมไอ้สื่อออนไลน์นี่มันไม่ได้อ่านได้ทุกคนแล้วมันวงมันแคบกว่าไอ้พวกนี้นะครับพี่น้องต่างความเชื่อมาเยี่ยมบ้านเราอะไรต่างๆเขาเห็นหนังสืออะไรต่างๆอย่างตอนโป๊ปเสด็จเมื่อพฤศจิกาคราวที่แล้วเนี่ยอันนั้นก็ รู้สึกพิมพ์เพิ่มเยอะใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะ
1,000ค่ะ
1,000เลยเป็นเท่าตัวหนึ่งแต่เมื่อก่อนเนี่ย มันเป็นอะไรที่นั่นเพราะฉะนั้นนะครับนี่คืออุดมสารนะครับแม้มีออนไลน์แล้วแต่ว่า hard copy ยังสำคัญยังควรจะต้องเก็บไว้นะเอาละกันนี่หมู มาทำงานตรงนี้เนี่ย มีอะไรที่รู้สึก มันน่าจะพัฒนามันน่าจะปรับปรุงมันมีอะไรที่เราอยากจะทำยังไงให้มันได้ ตื่นเต้นหวือหวาเหมือนกับสื่อที่สมัยใหม่เนี่ยสื่อที่เป็นหนังสือสมัยใหม่เนี่ยคิดเคยคิดไหม
เคยคิดค่ะเคยคิดอยากจะทำแบบรายวันด้วยค่ะคือแบบว่าเราได้ข่าวมาปุ๊บเราก็ทำแล้วขึ้นออนไลน์เลย
อืม
แบบว่าไม่ต้องแบบรอรายสัปดาห์ว่า
อืม
รอทำจนถึงครบอาทิตย์แล้วถึงจะส่งถึงจะอะไรเงี้ยมันไม่ทันใจบางทีคนอื่นเขาไปหมดแล้วเรายังนั่งรอตรงนี้ทั้งที่เราไม่ได้ช้านะเราก็ทันเอาอย่างสมมุติว่ามีการประกาศพระคุณเจ้าใหม่อะไรเงี้ยคือคนอื่นรู้หมดแล้วอุดมสารเพิ่งจะไปถึงมือคนอ่านอะไรเงี้ยทั้งที่เราก็ทำของเราเสร็จแล้ว
มันก็ซึ่ง เออ เออนี่ เออ เออ ช่วยออก เดี๋ยวนี้มันแข่งกันเนี่ยมันชิงไหวชิงพริบนะสื่อเนี่ยนะเพราะฉะนั้น
นั่นนะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะค่ะ
รายสัปดาห์รายวันก็คือออนไลน์ทั่วๆไปเหมือนข่าวทั่วไปที่เป็นข่าวออนไลน์
ใช่ค่ะ
สิ่งนี้เพราะว่าดีนะและศักยภาพของพวกเราทำอย่างนี้ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
มันก็มีหลายๆคนช่วยกันทำได้
ใช่ค่ะเพราะว่าที่เราทำทุกวันเนี้ย ก็เราก็มีผู้ที่อยู่เบื้องหลังมีหลายคนมากที่ช่วยเราโดยที่เขาไม่ได้มานั่งเป็นพนักงานประจำมีน้องจิตอาสามีคุณพ่อมีซิสเตอร์มีอะไรตามที่ต่างๆก็จะช่วยเราอย่างคุณพ่อบ้านอับราฮัมหรือไม่ก็เป็นผู้อาจารย์ผู้อะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยเวลาเราไม่รู้ทุกเรื่องไงคะ
อืม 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 อืมอืม อืม เออเออ
ศัพท์ข่าวนู่นนี่นั่นเราก็จะโทรไปปรึกษา
เออ เขาก็ส่งมาให้
ก็เราจะได้รับความรู้ใช่ค่ะบางทีเราไม่ถนัดด้านนี้เราก็โทรหาพระคุณเจ้าวีระ ไม่ถนัดด้านนี้หาคุณพ่อทัศนัยหาคุณพ่อพิเชษหาคุณพ่ออะไรเงี้ย
เออ เออ เออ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 
พ่อมหาไถ่เขาก็ช่วยเราจนเราอุดมสารออกมาได้เรียบร้อยใช่คุณพ่อก็สอนไว้เสมอว่าอย่าปล่อยไก่มีอะไรก็ให้ถาม
โอ้โหดีมากดีมาก เออ ปล่อยไก่ปล่อยเป็ดไปเลย
<laughs> ใช่ค่ะถ้าผิดแล้วมันก็ย้ำเราเราก็รู้สึกผิดตลอดค่ะมันเตือน
เออ ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าเป็นสื่อนี่มันมีหลักฐานอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่นั่นแหละค่ะ
ครับพี่น้องเห็นไหม เดี๋ยวนี้ ความทันสมัยของเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นจะต้องเขียนเป็นตัวหนังสือมาก็ได้พี่น้องอัดเป็นคลิปแล้วก็ส่งมาก็ได้ทันทีเลยอัดเสร็จส่งมาปั๊บมันก็ 2-3 นาทีก็ถึงเขาละแล้วเขาก็สามารถที่จะเอามาออกเพราะนั้นพวกเราที่เป็นคริสตชนนะพี่น้องอยู่ตามที่ต่างๆทุกมิสังเลยมิสังไหนก็ตามเนี่ยนะอยู่บนดอยบน ชายทะเลบนภาคเหนือภาคใต้ภาคอะไรเนี่ย ส่งข่าวเข้ามา มีข่าวด่วนข่าวดังอะไรเนี่ยส่งเข้ามา ด่วนเลยจะเป็นทาง อีเมลก็ได้ทางไลน์ก็ได้ทางอะไรก็ส่งเข้ามาแล้ว อุดมสารของเราเนี่ยเราต้องช่วยกันจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่คุณบูคนเดียวที่จะต้องทำพวกเราที่เป็นพี่น้องเนี่ยเป็นคริสตชนทุกคนเนี่ยต้องร่วมกันรับผิดชอบร่วมกันทำร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อทำให้ข่าวเนี่ยมัน สดข่าวมันมีชีวิตชีวาข่าวมันเป็นที่น่าติดตามของสังคมของคนทั่วไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมรอบข้างเราซึ่งเป็นพี่น้องต่างความเชื่อต่างศาสนาเยอะแยะเนี่ยก็จะได้รู้ว่าแวดวงของคาทอลิกนะมีอะไรบ้างอะไรต่างๆนะครับนี่ก็ฝากเรื่องนี้ไว้นะสำหรับทุกๆคนเลยพยายามที่จะทำให้มัน เกิดสิ่งนี้ขึ้นมาพวกเราทุกคนเป็นผู้สื่อข่าวต้องทำตัวพวกเราทุกคนนั้นเป็นผู้สื่อข่าวให้ได้ มีอะไรส่งเข้ามาถ้าสมมุติว่าพี่น้องส่งสักคนหนึ่งตั้งใจไว้ว่าต้องการจะส่งข่าวเข้าอุดมสารเดือนละครั้ง พี่น้องกี่คนนะสมมติมีสัก1,000 คนเนี่ย ใช่ไหมมันก็มีข่าวเยอะแยะที่จะเข้ามา แล้วก็เข้ามาแล้วทางที่เขาก็จะสกรีนว่าอะไรมันควรลงไม่ควรลงบางข่าวมันลงไม่ได้เพราะว่ามันกระทบตรงนี้ตรงนั้นแต่ตัวเรานึกว่าได้แต่ไม่ใช่ตรงนี้เขามีคนที่จะสกรีนมันว่าจะต้องอะไรลงไปแล้วเกิดคุณเกิดประโยชน์ไม่ใช่ลงไปแล้วมันเกิดโทษเลยคงไม่ทำนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องนี่คืออุดมสารที่อ่านกันอยู่ทุกๆวันเนี่ยนะครับปัจจุบันทำหน้าตารูปเล่มก็ดูสวยดีใช่ไหม ก็ช่วยกันเหมือนกันในนี้
ใช่ค่ะเราก็จะมี brother แสงธรรมค่ะตอนนี้เขาก็อยู่สังฆมณฑลเชียงใหม่
อืม อืม
เขาก็จะช่วยเราเรื่องออกแบบเรื่องดูเรื่องปกให้ก็เลยสบายขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งใช่ค่ะ
อืมอืม อืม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 
ใช่ค่ะ brother วิน
วินใช่ไหม
ค่ะนั่นแหละค่ะ
ไอ้วินที่เป็นเณรเชียงใหม่
ใช่ค่ะตอนนี้อยู่เชียงรายไปดูสอนนักเรียน
ไปดู สองเดือนเลยไอ้พ่อส่งเขาเข้าบ้านเณรเลยคนนี้
ใช่ค่ะ
<laughs> ได้อยู่ที่เชียงใหม่อ่ะ
นั่นแหละค่ะ
ลูกเฮียแก้ว <laughs> บอกชื่อพ่อ <laughs> ครับก็เขาก็เป็นคนน่ารักนะเขาก็สนใจเรื่องพวกนี้
เขาก็เป็นญาติหนูด้วย
นะเอาละกิจทวีนี่เขากิจทวีนะ
ค่ะ
พี่น้องเนี่ยนะครับสิ่งต่างๆที่เราคุยเนี่ย เราต้องการเห็นอุดมสารเนี่ยให้มีชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยแล้วก็ไม่อุ้ยอ้ายแต่ว่ากระทัดรัดชัดเจนแล้วก็ออกมาทันสมัยใหม่เสมอแล้วก็สำคัญคือเป็นการประกาศข่าวดีให้ได้ประกาศความรักของพระบิดาเจ้าประกาศพระเยซูเจ้าในสังคม ประเทศไทยของเราให้ได้นะนี่คือความต้องการของอุดมสารนะเพราะว่านี่เป็นหลักใหญ่เลยนะไม่รู้นะจะถูกต้องไหมอ่ะคราวนี้คุณหมู มีอะไรอยากจะคุยกับพี่น้องที่เป็นคริสตชนที่จะดูคลิปเนี่ยก็มีพอสมควรเนี่ยอยากจะฝากยังไงให้เขายังไงก็เชิญ
ค่ะก็คือขอฝากอุดมสารซึ่งเป็น สื่อแผนกหนึ่งของ สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยมีคุณพ่ออนุชาเชียเดชเป็นผู้อำนวยการแล้วก็ดูแลรับผิดชอบตรงนี้สื่อมวลชนคาทอลิกเราก็ทำงานอยู่หลายแผนกทั้งมีทั้งโทรทัศน์วิทยุสิ่งพิมพ์ซึ่งสิ่งพิมพ์อุดมสารไม่ได้มีเฉพาะแค่อุดมสารเราก็ยังทำปฏิทินคาทอลิกทำหนังสือเล่มทำสื่อทำหนังสือหลายๆแบบออกมาให้ได้อ่านและได้ติดตามกันนะคะแล้วฝาก อุดมสารไว้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ
ครับพี่น้องนี่คือ จากใจของคนทำอุดมสารซึ่งก็เป็นงานหนักไหมงานหนักแต่ว่าเป็นภาระที่ทำแล้วก็ทำจนกระทั่งเกิดความชำนาญแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้นะถ้าเราช่วยๆกันอีกทุกๆคนช่วยกันเพราะว่าเราจะมีสื่อที่ดีมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับก็ขอฝากเช่นกันฝากสื่อไว้ใน พี่น้องทุกๆคนที่จะช่วยกันในโอกาสนี้ด้วยนะครับและโอกาสนี้ก็ขอบใจหมูมากนะที่เสียสละเวลามาตรงนี้แล้วก็พ่อกับหมูก็สวัสดีพี่น้องนะครับแล้วก็ลาไปก่อนนะครับพบกันในตอนต่อๆไปที่จะไม่รู้จะไปเชิญใครเข้ามาคุยให้ฟังอีกนะครับผู้ที่ทำงานของเราอย่างเงี้ยบางทีอยู่เบื้องหลังไม่มีใครรู้จักวันนี้เรารู้จักแล้ว คนนี้คือ บุคคลสำคัญที่ทำให้อุดมสารนั้นเกิดออกมาทุกๆอาทิตย์ทุกๆรายเดือนเนี่ยนะครับโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ